สวัสดีค่ะ ชาวธาตุน้ำทุกคนทุกท่านนะคะ คลิปนี้นะคะเป็นการทำนายแบบ random นะคะ ในหัวข้อที่ว่ารักที่ต้องซ่อนเร้นนะคะ จะเป็นยังไงต่อไป รักที่ต้องซ่อนเร้นจะเป็นยังไงต่อไปสำหรับชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะคะ ใครบ้างที่เหมาะกับคลิปนี้นะคะ คนที่ความสัมพันธ์ไม่ได้เปิดเผยนะคะ รู้กันสองคนหรือว่าแอบรักแอบชอบกันดูความสัมพันธ์มีความยากลำบากนะคะ ในลักษณะที่จะต้องเปิดเผยสู่สาธารณะอะไรเงี้ยนะคะ ก็จะเหมาะนะคะ แล้วก็เป็น random คือ สาม เดือน หก เดือน เจ็ด เดือน แปด เดือนนะคะ เลื่อนมาเจอคลิปนี้แล้วรู้สึกว่าแคปชั่นเนี่ยมันโดนใจอยากจะคลิกเข้ามาดูก็แปลว่าพลังงานของเราเชื่อมโยงกันนะคะ เป็นการสุ่มพลังงานขึ้นมาให้กับชาวธาตุน้ำกรกฎมีนและพิจิกนั่นเองนะคะ เอาล่ะ รักที่ต้องซ่อนเร้นนะคะอ่ะลืมไปขอโทษนะคะ พอดีว่าทุกคนอาจจะสังเกตนะคะ ถ้าเกิดว่าดูช่องออมตลอดตลอดจะรู้ว่าออมเปลี่ยนผืนผ้ายันผืนบนบนโต๊ะเนี่ยใหม่นะอันเดิมจะเป็นรูปครุฑนะคะ อันนี้จะเป็นผืนผ้ายันผืนใหม่ ซึ่งยังเปิดรับเขียนปกตินะคะ เป็นยันหนุนดวงนะคะ ที่ดึงจากพลังงานดึงพลังงานจากจักรวาลนะคะ เข้าสู่นะคะ เป็นคาถาตรงนี้แล้วก็เขียนนะคะ โดยผูกกับวันเดือนปีเกิดนะคะ เป็นการเขียนมือนะคะ handmade ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ลงคาถาอักขระยันหรือว่าออกอะไรต่างๆเนี่ยเข้าไปในนี้นะคะ โดยจะเชื่อมโยงกับวันเดือนปีเกิดของทุกๆคนที่ต้องการยันผืนนี้นะคะ ก็ยังเปิดเขียนรับปกติโดยอาจารย์เขมวันนะคะ เป็นผู้จัดทำนะคะ และอันนี้ก็เป็นของออมที่สั่งเข้ามาใหม่นะคะ เพราะผืนเก่าก็ซีดละนะออมก็เลย สั่งผืนใหม่เข้ามานะคะ ช่วยเรื่องอะไร อุดในส่วนที่ไม่ดีนะคะ แล้วก็หนุนในส่วนที่ดีอยู่แล้วให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะ ไซส์เล็กสุดนะคะ จะอยู่ที่ สามสิบคูณสามสิบ เซนติเมตรขึ้นไปสำหรับการผูกวันเดือนปีเกิดนะคะ ราคาสำหรับไซส์ สามสิบคูณสามสิบ คือ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท ค่าจัดส่ง ห้าสิบ บาทนะคะ จะไม่รวมแบบนี้ อันนี้จะเป็นยันจิ๋ว ยันจิ๋วใส่กรอบแบบนี้เนี่ย จะไม่ได้ผูกดวง แต่ว่าเป็นการเสริมฮวงจุ้ยเอาไปตั้งตามเคาน์เตอร์คิดเงินบนโต๊ะทำงาน เป็นการปรับเสริมพลังงาน ใช้พลังงานจักรวาลเช่นเดียวกันนะคะ แต่ตัวนี้เป็นการเสริมการหนุนแบบ สามสิบเปอร์เซ็นต์ อะไรอย่างนี้นะคะ แต่ถ้าเป็นยันหนุนดวงแบบเขียนโดยผูกกับวันเดือนปีเกิดจะหนุนตั้งแต่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปแล้วแต่ขนาดนะคะ เพราะยิ่งขนาดใหญ่ก็จะลงอักขระคาถาได้เยอะนะคะ ก็สามารถเลือกได้ว่าจะเน้นด้านใดนะคะ ส่วนยันจิ๋วนี่ก็กรอบก็จะไม่เหมือนแบบนี้นะคะ แต่จะเป็นสีทองเป็นสลับเป็นอะไรอย่างนี้นะคะ ยันจิ๋วจะขายพร้อมกรอบนะคะ ก็ลองสอบถามกันเข้ามาได้สำหรับใครที่สนใจอยากจะเสริม อยากจะหนุน อยากที่จะ ทำให้ชะตาชีวิตของเราหรือพื้นดวงของเรานั้นมันดีมากขึ้นนะคะเอาละก็ โปรโมทแต่เพียงเท่านี้เนาะสำหรับยันผูกดวงตัวนี้นะคะไซส์สามสิบขึ้นไปนะคะออมจะแถมเป็นแผ่นทองปั๊มนูนหน้าเกี้ยวตัวนี้จะเป็นทาเวศนะคะแต่แผ่นทองหน้าเกี้ยวก็จะเป็นเอ่อเป็นรูปพญานาคนะออมลืมหยิบมาอีกแล้ว <laughs> นะคะจะแถมแผ่นทองแผ่นหนึ่งนะคะแต่ถ้าเป็นไซส์ใหญ่ๆก็อาจจะพิจารณาแถมอะไรให้มากขึ้นนะคะก็สอบถามกันเข้ามาได้นะคะ โอเคทุกคนนะคะชาวธาตุน้ำ รักที่ต้องซ่อนเร้นของชาวธาตุน้ำขอดูสถานการณ์ปัจจุบันนะคะ Ace of Wands Ace of Pentacles King of Cups The Hermit The World นะคะใต้สำรับเป็น Ten of Wands นะคะ อาจจะมีส่วนเกี่ยวข้องนะคะกับชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะชาวธาตุดินพฤษภกันและมังกรนะคะชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะคะชาวกันชาววันเสาร์หรือชาวมังกรนะคะ เอาล่ะก็ สถานการณ์ปัจจุบันนะคะของความรักที่ต้องซ่อนเร้นนะคะของชาวธาตุน้ำออมมองว่าเป็นความสัมพันธ์ที่ดูแล้วเนี่ยมีความรักมี passion นะคะเอ่อน่าจะเป็นแนวโน้มนะเป็นความสัมพันธ์ใหม่ๆนะคะที่เข้ามาเนาะเป็นโอกาสทาง passion ใหม่ๆโอกาสความสัมพันธ์ที่จะมั่นคงที่เข้ามานะคะความสัมพันธ์นี้มีความรักความชอบมีความเอ่อรู้สึกดีๆต่อกันค่อนข้างมากทีเดียวนะคะมีความเป็นห่วงเป็นใยนะแล้วก็ดูแล้วก็ค่อนข้างที่จะ on focus ซึ่งกันและกันหรือว่ามีการเรียนรู้นะคะเอ่อกันแบบ ลึกซึ้งนะลงลึกนะคะเป็นการตั้งใจที่จะศึกษาเรียนรู้นิสัยใจคอกันนะคะ ออมมองว่าความสัมพันธ์นี้มันอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะคะ รักสันโดษชอบปลีกวิเวกนะคะเป็นชาว introvert นะคะเป็นความสัมพันธ์ในเชิงเป็น option เป็นตัวเลือกเป็นทางเลือกก็ได้นะคะ The World เนาะ แต่ออมมองเห็นมันมันน่าจะ เป็นความสัมพันธ์ที่แม้ว่าจะไม่ได้อยู่ด้วยกันไม่ได้ไม่ได้คบกันในลักษณะที่จะเป็นแฟนนะคะแต่ออมมองว่าทั้งคู่เนี่ยค่อนข้างที่จะเติมเต็มนะคะเหมือนกับว่าเป็นโลกทั้งใบให้กันและกันอะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะคะเพราะมันปิดด้วย The World แล้วก็มี Ten of Wands นะคะน่าจะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งทุ่มเทนะคะเอ่อมี passion ที่จะแบกจะหามกันไปนะคะ ความสัมพันธ์บางคนจะเป็นรักทางไกลนะคะคบคุยกันผ่านอินเทอร์เน็ตโซเชียลออนไลน์นะคะเป็นรักที่แบบว่าเจอกันในโซเชียลหรือเปล่านะคะเนี่ยมี passion มีความผูกพันนะคะมีความเอาจริงเอาจังนะคะแต่ก็ค่อนข้างที่จะมีจุดยืนที่ชัดเจนเหมือนกันนะนะคะในความสัมพันธ์นี้เนี่ยออมมองว่า เป็นไปได้เหมือนกันนะคะที่บางทีระยะห่างที่มีซึ่งกันและกันเกิดจากสังคมสิ่งแวดล้อมคนรอบข้างนะคะครอบครัวเขาครอบครัวเราหรือฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งมีคู่มีแฟนอยู่แล้วนะคะมันก็เลยลงเป็นที่เป็นรักทางเลือกขึ้นมาตรงนี้เป็น option เสริมนะคะแต่ก็นั่นแหละความผูกพันความเอาจริงเอาจัง passion เนี่ยมีแน่ๆนะคะเพียงแค่มันมีความห่างห่างไกลกันหรือว่ามันมีช่องว่างในความสัมพันธ์นะคะ มันถึงได้เป็นรักซ่อนเร้นไงเนาะแสดงว่าต้องมี เขาเรียกว่าเหตุผลบางอย่างนะคะที่ทำให้ ไม่สามารถที่จะเปิดเผยได้นะคะ เอาล่ะทีนี้เราไปดูซิว่า รักที่ต้องซ่อนเร้นของชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกจะเป็นอย่างไรต่อไปนะคะรักที่ต้องซ่อนเร้นของชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกจะเป็นอย่างไรต่อไป The Tower นะคะ Uh, The Emperor นะคะ The Magician Page of Pentacles Seven of Swords นะคะใต้สำรับ Judgment นะคะอาจจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับชาวเมษนะคะชาวอังคารพิจิกเมษนะคะชาวกันเมถุนหรือวันพุธนะคะชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรนะคะแล้วก็ชาวพิจิกนะคะ รักที่ต้องซ่อนเร้นของชาวธาตุน้ำเนี่ยจะเป็นยังไงต่อไปแนวโน้มนะออมมองเห็นมันก็คงจะยังเป็นความสัมพันธ์ในเชิง ต้องปกปิดต่อไปอยู่ดีนะคะเอ่อ Judgment ขึ้นใต้สำรับออมว่าทั้งคู่ค่อนข้างรู้สึกผูกพันกันจิตวิญญาณเชื่อมโยงถึงกันนะคะหรือว่ามีการเขาเรียกว่าสายมูเนาะเป็นเป็นการอธิษฐานจิตใช้พลังจิตใช้พลังงานจักรวาลนะคะในการที่จะเอ่อทำให้ความสัมพันธ์นี้มันได้รับการปลดปล่อยนะคะอาจจะอยากให้ เอ่ออยากให้ความสัมพันธ์นี้ได้เริ่มต้นที่จะจริงจังกันหรือเปล่านะคะในแนวโน้มในอนาคตเนี่ย ออมมองว่า เอ่อเป็นไปได้เหมือนกันนะคะว่ามันอาจจะมีเรื่องราวบางอย่างถูกเปิดเผยออกมานะคะ สำหรับชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกมีโอกาสสูงมากๆนะคะว่าเรื่องราวที่เป็นรักซ่อนเร้นนี้จะถูกเปิดเผยนะคะเนี่ย The Tower มีการโป๊ะแตกนะคะมีการประกาศมีการเปิดเผยออกมานะคะแต่อาจจะเป็นการเปิดเผยโดยตั้งใจก็ได้นะเพราะว่ามันมี The Magician ขึ้นแล้วก็มี Seven of Swords นะคะอาจจะเป็นการตั้งใจนะคะ เอ่อแนวโน้มเนี่ยออมมองเห็นมันจะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่เป็นฝ่ายควบคุมความสัมพันธ์นี้นะคะมันมี The Emperor นะคะ The Magician นะคะ เอ่อ ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอาจจะสงวนท่าทีในความสัมพันธ์นี้นะคะเป็นคนนิ่งๆมีอีโก้สงวนท่าทีนะคะ แล้วก็เป็นฝ่ายที่ต้องการควบคุม control ความสัมพันธ์นี้ให้ไปให้เป็นไปในลักษณะเอ่อแบบไม่บอกใครปกปิดอืมอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าความสัมพันธ์เนี้ยมันก็มีการติดกระดุมเม็ดแรกกันแหละนะคะหมายความว่าอะไรเหมือนกับอยากที่จะเริ่มต้นชัดเจนมั่นคงในลักษณะติดเม็ดแรกไว้ก่อนแล้วค่อยไปไล่ติดเม็ดอื่นๆอะไรประมาณเนี้ยแต่มันยังเป็นในลักษณะแบบยังไม่ได้เปิดเผยอยู่ดีอะนะคะในอนาคตนะแต่มันมีแนวโน้มไงว่า เฮ้ยมันอาจจะนะ ได้เปิดเผยก็ได้นะคะอาจจะได้เปิดเผยก็ได้แต่มันเป็นการเปิดเผยโดยอุบัติเหตุก็ได้เนาะนะอาจจะเป็นแบบโป๊แตกมันมัน มันมีการแบบ ปล่อยข่าวหรืออะไรอย่างงี้ก็ได้นะคะเออโดยโดยโดยไม่ได้ตั้งใจอะไรอย่างงี้ก็ได้เนาะ แนวโน้มความสัมพันธ์ที่ต้องซ่อนเร้นของชาวธาตุน้ำในอนาคตอืมมันมีโอกาสสูงนะคะที่ทั้งคู่นั้นเนี่ยจะมี passion ต่อกันมากๆมีแรงดึงดูดมีเสน่ห์ต่อกันแม้จะยังมีช่องว่างมีความห่างกันนะคะแต่มันก็ผูกพันกันมากๆแล้วก็มีโอกาสที่จะยิ่งมั่นคงมากขึ้นไปอีกนะคะสำหรับความสัมพันธ์เนี้ยเพราะฉะนั้นมันมันน่าจะเป็นในลักษณะแบบ แอบคบกันอย่างมั่นคง <laughs> ใช้คำอย่างนี้ได้ไหม แอบคบกันอย่างมั่นคงอ่ะมันประมาณนี้จริงๆนะคะแอบคบกันอย่างมั่นคงนะ เอาล่ะเดี๋ยวเราไปดูอีกสักหน่อยสิว่า เอ่อ ขอดูแล้วกันนะคะว่า เอ่อไพ่อยากให้คำแนะนำอะไรนะคะสำหรับชาวธาตุน้ำออมมองว่าให้ไพ่ให้คำแนะนำดีกว่า นะคะเพราะว่าดูแล้วไพ่เนี่ยมันไม่ได้ toxic มันไม่ได้แบบว่าโหย แบบ แย่ไงนะคะเพราะฉะนั้นเอาคำแนะนำไปก็แล้วกันนะคะ คำแนะนำให้กับรักที่ต้องซ่อนเร้นของชาวธาตุน้ำ คำแนะนำนะคะสำหรับคุณนะ The Fool Knight of Cups Ten of Pentacles Queen of Wands Five of Pentacles นะคะใต้สำรับ Ten of Wands อาจจะมีส่วนเกี่ยวข้องนะคะกับชาวกุมนะคะชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะคำแนะนำสำหรับชาวธาตุน้ำที่ต้องซ่อนเร้นความสัมพันธ์ ออมว่า ไพ่อยากจะบอกว่า ความสัมพันธ์นี้น่าจะนะ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันเป็นทิศทางของการที่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเนี่ยมีคู่มีครอบครัวแล้วนะคะหรือว่าเป็นคนในสังคมเดียวกันนะคะ แต่นะออมมองเห็น ด้วย passion ที่มีหรือเสน่หาที่มีต่อกันมันยังมีการเข้าหากันนะคะอยู่อย่างมั่นคงเลยอะนะมันเป็นการเข้าหากันมีการโฟกัสมีการสนอกสนใจกันนะคะ เอ่อแต่ความสัมพันธ์เนี้ยเป็นไปได้เหมือนกันว่าที่ มันต้องซ่อนเร้นอย่างมั่นคงแบบที่ออมพูดไปเนี่ยเพราะว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอ่ะมันยังดูรักอิสระอยู่ก็ได้ The Fool ขึ้นมานะคะเอ่อความสัมพันธ์เนี้ยมันก็เลยเป็นลักษณะชิลๆนะคะชิลๆแล้วก็ผูกพันกันไปมั่นคงกันไปนะคะยังไม่ได้จะเอ่อมามามั่นคงกันในลักษณะทิศทางที่จะ ได้เป็นครอบครัวหรือเป็นแฟนนะคะก็อาจจะทำให้ความสัมพันธ์นี้เหนื่อยแล้วก็มีระยะห่างได้บ้างนะคะ เอ่อเพราะฉะนั้นคำแนะนำนะคะในเคสที่ เอ่อเป็นเป็นรักสามเศร้านะคะ ในเคสที่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งมีแฟนแล้วนะคะทำให้ความสัมพันธ์เกิดเป็นระยะห่างเป็นช่องว่างขึ้นมานะคะมีการกล้าได้กล้าเสียในความสัมพันธ์นี้นะ เออออมมองว่ามันก็เจ็บแหละ นะคะแต่นะคะชาวธาตุน้ำอาจจะรู้สึกว่าแม้ความสัมพันธ์เนี้ยมันจะไม่ได้เติมเต็มกันในลักษณะที่มาเป็นคู่เป็นครอบครัวกันนะแต่ว่ามันก็มีการช่วยเหลือเกื้อกูลกันหรือเปล่านะคะเขาเปเราเราเปเขาหรือเกื้อกูลกันบางอย่างนะคะ ออมเลยมองว่าความเจ็บปวดนั้นมันอาจจะเป็นอะไรที่ทนได้อืมนะเพราะอะไรอ่ะเพราะว่ามันมีความมั่นคงมีเรื่องผลประโยชน์มีเรื่องการเกื้อกูลกัน นะคะก็ก็ก็คุณอาจจะต้องลองพิจารณาดูเนาะว่าเฮ้ยมันมั่นคงมันผูกพันหรือว่า มันมันมีความมันเป็นความสัมพันธ์ที่ เหมาะสมนะคะที่คุณจะอยู่ตรงนี้ไหมเพราะว่าออมมองเห็นบางทีมันเป็นเรื่องการเกื้อกูลกันที่ทำให้ ไม่สามารถ จากไปได้เออนะไม่สามารถที่จะออกจากความสัมพันธ์นี้ไปได้เพราะว่ามันดันมีการเกื้อกูลกันนะคะก็ก็เลยทำให้ ไปกันแบบก็เหนื่อยๆหน่อยนะเหนื่อยๆหน่อยอย่างที่ออมพูดไงว่าเป็นรักที่เอ่อรักซ่อนเร้นที่มั่นคงอ่ะเออนะคะแบบ เป็นรักที่แอบคบกันแบบมั่นคงทีเดียวนะเออแต่ก็อดอดเขาเรียกว่าอด เหงาไม่ได้นะบางทีก็รู้สึกเหงานะคะ เอาล่ะเรามาดูกันซิว่านางฟ้าเนี่ยอยากจะพูดอะไรกับชาวธาตุน้ำที่เป็นรักซ่อนเร้น นางฟ้ามีอะไรจะบอกไหม The situation will improve นะคะสถานการณ์จะดีขึ้นนะทุกคน There's something better นะคะอาจจะมีอะไรที่ดีกว่านี้รออยู่หรือเปล่านะคะ No แล้วก็ใต้สำรับ no need to worry โอเค ออมมองว่าสถานการณ์นี้นางฟ้าอยากจะบอกว่าไม่ต้องกังวลอะไรอะไรมันจะค่อยๆดีขึ้นเพราะอย่างที่ออมบอกอ่ะมันเหมือนเป็นรักเขาเรียกว่าอะไรนะ เอ่อรักรักแอบซ่อนที่มั่นคงใช่ไหมเออรักซ่อนเร้นที่มั่นคงอะไรอย่างเงี้ยแม้มันจะเหงาแม้มันจะเหนื่อยนะคะมันจะเจ็บปวดแต่อย่างที่บอกไงมันดันมีความเกื้อกูลกันมีการให้และรับหรือว่ามีเรื่องมั่นเอ่อความมั่นคงผลประโยชน์อะไรเข้ามาหรือเปล่าเพราะฉะนั้นเป็นไปได้ค่ะว่าความสัมพันธ์นี้มันอาจจะค่อยๆดีขึ้นเนาะ อ่าไม่ไม่ไม่ต้องกังวลไปนะคะ สำหรับชาวธาตุน้ำที่มองว่าจะมีอะไรที่ดีกว่านี้ อีกหรือเปล่านะคะ เพราะว่าคุณอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็นไปได้หรอความสัมพันธ์ลักษณะนี้มันเจ็บมันเหงามันห่างมันเหนื่อยนะคะ แต่ไพ่กลับบอกว่าอย่ากังวลไปเลยนะคะ เดี๋ยวมันจะดีมันจะค่อยๆดีขึ้นนะนะคะ มันน่าจะมีอะไรที่ดีกว่านี้นะคะ ถ้าถ้าคิดว่าจะไม่ไหวเนี่ยก็อย่าเพิ่งกังวลไปก็แล้วกันนะออมออมมองว่าไพ่น่าจะอยากบอกแบบนั้นนะ เพราะว่ามันใต้สำรับมันเป็น no need to worry อะค่ะ ไม่ต้องกังวลอะอืม อย่ากังวลไปเลยนะคะ ชาวธาตุน้ำหลายๆคนอาจจะปฏิเสธความสัมพันธ์ในลักษณะนี้ก็ได้นะ มันถึงได้มีโนขึ้นมาตรงเนี้ยนะคะ แต่นางฟ้าดันบอกว่าไม่ต้องกังวลซะนี่นะอ่ะเรามาดู Oracle อีกสำรับหนึ่งนะคะ Whispers of Love นะคะ ดูว่า Whispers of Love จะพูดอะไรไหม Speak the language of love นะคะ จงพูดจาภาษารักนะคะ Loving words have the power to change lives including your own นะคะคำพูดที่เกี่ยวกับความรักทั้งหลายเนี่ยคำภาษารักเนี่ยนะ มีพลังงานในการเปลี่ยนแปลงชีวิตเราได้เลยทีเดียวนะคะ ดังนั้นจงจงทำให้เป็นประโยคของเพื่อนๆอ่ะแสดงว่าการพูดจาภาษารักกระหนุงกระหนิงกระจุกกระจิกหวานแหววอะไรก็แล้วแต่น่าจะช่วยทำให้สถานการณ์นี้ดีขึ้นนะออมมองว่านะคะสถานการณ์ที่ต้องซ่อนเร้นเนี่ยมันจะดีขึ้นอย่างน้อยก็บรรยากาศหรือเปล่านะการพูดจาภาษารักนะคะทำให้บรรยากาศดีขึ้นนะคะออมมองว่านะ There's something better ทีนี้เรามาดูสิ Uh, relationship patterns นะคะ It takes strength to recognize the need for change นะคะอ๋อมันเป็นรูปแบบหนึ่งของความสัมพันธ์นะชาวธาตุน้ำนะคะ มันอาจจะมันอาจจะแปลกสักนิดนึงที่จะต้องอ๋อที่ที่ชาวธาตุน้ำเนี่ยต้องมารู้ว่าเฮ้ยมันมันมันอยากเปลี่ยนแปลงแต่มันยากหรือเปล่านะคะ มันอาจจะยากที่จะต้องรับรู้ความต้องการที่คุณต้องการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างนะคะ แสดงว่าอย่างที่บอกไง รักซ่อนเร้นที่มั่นคงของคุณเนี่ยนะ <laughs> ที่เราพูดไปเนี่ยมันเป็นรูปแบบหนึ่งของความสัมพันธ์ค่ะ ทุกคนนะคะ ชาวธาตุน้ำที่ที่ซ่อนเร้นคุณเนี่ยอยู่ในรูปแบบหนึ่งนะคะของความรักที่เป็นแบบนี้นะคะ ซึ่งตัวคุณเองเนี่ยอาจจะรู้สึกทำใจได้ยากนะรู้สึกหรือรู้สึกได้ว่าสถานการณ์นี้มันเปลี่ยนแปลงยากนะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เป็นไปได้ก็คือรอคอยให้มีสิ่งที่ดีๆกว่านี้รออยู่โดยอาจจะต้องเป็นการค่อยๆเป็นค่อยๆไปเนาะเหมือนต้องต้องอยู่กับรูปแบบความสัมพันธ์แบบนี้ให้ได้อะนะคะ ประมาณนั้นน่ะอาจจะรู้สึกยากอะถ้าคุณอยากจะเปลี่ยนแปลงสถานการณ์นี้นะคะ You are limitless นะคะ You can do anything you choose นะคะ คุณมีพลังงานไร้ขีดจำกัดมากๆ ชาวธาตุน้ำนะ You can do anything you choose คุณสามารถทำทุกสิ่งทุกอย่างได้ที่คุณเลือกอะหรือคุณจะปฏิเสธความสัมพันธ์นี้คุณก็ทำได้ นะคะสำหรับชาวธาตุน้ำที่ไม่สามารถตอบรับความสัมพันธ์รูปแบบแบบนี้ได้ ถ้าคุณเลือกที่จะไป นะคะ ไปหาสิ่งอื่นๆที่จะดีกว่าแล้วแล้วก็คุณก็เลือกได้นะไพ่บอกว่าชาวธาตุน้ำสามารถประสบความสำเร็จหรือมีพลังงานอย่างไร้ขีดจำกัดกับทุกสิ่งทุกอย่างที่ชาวธาตุน้ำเลือกนะคะคุณอาจจะมีจิตจักรวาลมีแรงดึงดูดที่ดีหรือมีจิตที่ ที่มีพลังงานนะคะในการที่คุณตัดสินใจอะไรไปแล้วมันจะประสบความสำเร็จเพราะฉะนั้นถ้าคุณไม่ต้องการไปต่อ นะคะออมมองว่าคุณก็ทำได้สำเร็จเช่นเดียวกันนะชาวธาตุน้ำ นะคะถ้าคุณรับรูปแบบความสัมพันธ์แบบนี้ไม่ได้นะคะ เอาล่ะดูใต้สำรับ I love you อ่ะอันนี้น่าจะเป็นคำบอกรักจากเขาหรือเปล่านะ There are powerful words นะคะชาวธาตุน้ำถ้าคุณจะไปจากเขาเขาบอกว่าเขารักคุณนะ ออมรู้สึกแบบนี้นะคะไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมออมทำนายแบบนี้แต่ว่า รู้สึกได้ว่าเขาอยากจะบอกว่าเขารักคุณนะคะเขามี passion กับคุณเขาอยากไปต่อนะในลักษณะรูปแบบเอ่ออะไรนะ เอ่อรักซ่อนเร้นที่มั่นคง <laughs> ของคุณนะ อ่านะออมมองว่าเขาอยากจะบอกว่าเขารักคุณค่ะนะคะก็หรือชาวธาตุน้ำที่ต้องการทำให้บรรยากาศนะของรูปแบบความสัมพันธ์ที่คุณมีอยู่ในตอนนี้เนี่ยมันดีขึ้นลองบอกรักเขาดูซินะฉันรักคุณนะนะคะ ไม่ว่าความสัมพันธ์ของเราจะเป็นในรูปแบบใดก็ตามฉันรักคุณอ่านะดูโรแมนติกส สมากมายเลยนะ <laughs> ถ้าพูดแบบนั้นได้นะโอเคหรือไม่ก็เขาอาจจะอยากบอกรักคุณผ่านผ่านข้อความนี้นะที่ออมเปิดให้ชาวธาตุน้ำนะคะเอาล่ะก็อวยพรนะคะให้ชาวธาตุน้ำทุกคนนะคะได้ประสบพบเจอกับความสุขในความรักนะคะไม่ว่าจะเป็นความรักในรูปแบบใดก็ตามนะคะ ต่อให้ซ่อนเร้นก็ขอให้มีความสุขที่สุดอืมนะคะแล้วก็ ปรับตัวได้ ก็ขอให้ปรับถ้าปรับไม่ได้ ถ้าคุณต้องการจะไปไพ่ก็บอกว่าคุณก็ทำได้สำเร็จเช่นเดียวกันนะคะเอาล่ะออมก็ฝากยันหนุนดวงนะคะยันหนุนดวงที่ผูกกับวันเดือนปีเกิดนะคะเพื่อที่จะอุดในส่วนที่ไม่ดีนะคะแล้วก็หนุนในส่วนที่ดีอยู่แล้วให้มันดียิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะใครสนใจสอบถามกันเข้ามาได้เขียนมือเขียนสดนะคะผูกวันเดือนปีเกิดของคุณเลยนะคะเขียนโดยอาจารย์เขมมวันนะคะที่ศึกษาศาสตร์ด้านนี้มาตั้งแต่เด็กๆนะคะเล็กสุดคือสามสิบคูณสามสิบนะคะ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทค่าส่งห้าสิบแล้วก็จะมี up size ใหญ่ไปเรื่อยๆอันนี้เจ็ดสิบคูณเจ็ดสิบ นะคะ อ่ะจิ๋วสุดก็คือยันจิ๋วแต่จะผูกดวงไม่ได้นะคะ ตัวนี้ขายพร้อมกรอบแต่กรอบเนี่ยจะแตกต่างกันออกไป เป็นกรอบทองเหลือบขาวอะไรก็แล้วแต่นะคะ อันนี้ยันจิ๋วเอาไว้ตั้งเสริมฮวงจุ้ยนะคะ ปรับพลังงาน โต๊ะทำงานเคาน์เตอร์เก็บเงินต่างๆ ตัวนี้จะไม่ได้ผูกดวง จะมีแบบให้เลือกประมาณ สองสาม แบบนะคะ เอาล่ะฝากกดไลค์กด Subscribe นะคะกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปจากออม วันนี้ Aom Magic Tarot จะลาชาวธาตุน้ำทุกคนไปก่อนแล้วนะคะ บ๊ายบาย